นะครับให้ขอแสดงความชื่นชมนะครับต่อคณะทำงานนะครับกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพลุมพี Healthy Running 2024 และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆท่านนะครับที่ได้เห็นความสำคัญของโครงการ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของโครงการ มุ่งหวัง ให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพในครั้งนี้ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ทุกท่านได้มีสุขภาพที่ดี ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะสำเร็จลุล่วงไม่ได้เลยนะครับ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆท่านณที่แห่งนี้ และต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการจัดงานทุกๆท่าน คณะครูโรงเรียนลุมพีชนูปถัมภ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลลุมพี องค์การบริหารส่วนตำบลลุมพี ผู้นำชุมชน ตลอดจน นักวิ่งทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม จึงขออวยพรให้กิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพลุมพี Healthy Running 2024 ภายใต้โครงการลดพุงลดโรค กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลลุมพีณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ